ตอนที่ 25 แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะทุกคน เคนน่ะนางก็ขึ้นมาบนห้องหลังจากที่ได้เช็คเรียบร้อยแล้ว นางก็โยนเช็คลงบนเตียงอย่างไม่นึกจะใส่ใจนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อยากจะได้เงินก้อนนี้คืนจากฟางมาก แต่พอได้คืนมาแล้ว เคนน่ะรู้สึกอยากจะโยนมันทิ้งซะให้ได้ด้วยซ้ำค่ะ มึง กูกลับก่อนนะ ชาก็เดินเข้ามาก็บอกเพื่อนที่นั่งก้มหน้าอยู่ที่ขอบเตียงด้วยท่าทีคิดเครียด เคนก็ตอบรับในลำคอเบาๆค่ะ ตอนนี้เขาไม่อยากจะเจอใคร ไม่อยากจะพูดกับใครทั้งนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาอีกทีโอเคไหม ชาก็บอกออกมาอีก เคนก็แค่พยักหน้ารับนะคะ ก่อนที่ชาจะเดินออกจากห้องพักของเคนไป ตูดตูดตูด เสียงมือถือของเคนดังขึ้นค่ะ เคนก็รีบหยิบมาดูเพราะในใจลึกๆหวังว่าคนที่โทรเข้ามาจะเป็นคนที่นึกถึงอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ ว่าไง เคนก็รับสายเพื่อนตัวเองอีกคนด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆ เป็นอะไรวะ เพิ่งตื่นหรือไง อีกฝ่ายก็ถามกลับมาค่ะ เปล่า มึงมีอะไรไอ้หิน เคนก็ถามเพื่อนกลับไป กูจะโทรมาบอกว่า พวกทหารรับจ้างที่มึงเคยคุยกับกูไว้น่ะ เขาพร้อมที่จะรับงานแล้วนะ มึงจะยังไง ให้ทำงานอยู่ไหม หินก็ถามย้ำเพื่อความแน่ใจ เคนก็นิ่งไปนิดค่ะ เพราะงานที่เขาจะให้ทำคือ การไปจัดการไม่ให้แท็กมาวุ่นวายกับฟางอีก และตอนนี้ฟางจากเขาไปแล้ว เขากำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อ ให้จัดการเลย ข้อมูลกูส่งให้มึงไปแล้วนะ ไม่ต้องเอาถึงตาย หรือพิการ กูไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมให้คนรอบข้างมันต้องมาดูแล เอาให้มันเจ็บหนักที่สุด แล้วบอกมันด้วยว่า ถ้ามันไม่เลิกยุ่งกับฟางอีก คราวหน้าจะเอาให้หนักกว่านี้ เคนก็บอกสารที่ส่งให้เพื่อนรู้นะคะ ได้ ว่าแต่ทำไมมึงถึงช่วยเด็กฟางนั่นวะ หรือว่าติดใจอะไรเข้า หินก็ถามพร้อมกับหัวเราะในลำคอเบาๆ เหมือนกับรู้ว่าเคนคิดอะไร ได้เรื่องยังไงโทรมาบอกแล้วกัน เคนก็เลือกที่จะตัดบทเพื่อน และวางสายไปทันที ก่อนจะมานั่งนึกถึงร่างเล็กที่เคยนอนอยู่บนเตียงนี้ เคนก็ยกมือขึ้นมาลูบหน้าตัวเองเบาๆ จะไปนึกถึงทำไม มันอยากไปจากเราอยู่แล้วนี่ แถมไม่มีอะไรจะติดค้างกันแล้วด้วย เคนก็พูดกับตัวเองเหมือนกับไม่ใส่ใจ แต่แววตาของเขากลับเครียดขึง หลังจากออกมาจากโรงแรมของเคนแล้วนะคะ นิติก็พาฟางมาบ้านของทอม ตอนเนี้ยฟางก็คลายสะอื้นไปแล้วนะคะ ดวงตาก็ยังบวมอยู่ ตอนที่นั่งรถกลับมาพรูฟก็โทรมาถามไถ่สักพักค่ะ พร้อมกับบอกว่าถ้าพาแม่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะรีบมาหา ขอบคุณพี่นิติมากนะครับ ที่ช่วยผมทุกเรื่องเลย ฟางก็ยกมือขึ้นมาไหว้นิติพร้อมกับพูดขึ้นเสียงแผ่ว ไม่เป็นไร พี่เต็มใจช่วยทุกเรื่องแหละฟาง นิติก็พูดพร้อมกับลูบผมของฟางเบาๆ เราอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม เพราะเดี๋ยวพี่จะไปทำธุระต่ออีกหน่อย นิติก็ถามอย่างกังวลค่ะ เพราะฟางอยู่บ้านของทอมคนเดียว ส่วนทอมเพื่อนของฟางออกไปทำงาน อยู่ได้ครับ เดี๋ยวพุฟมันก็มาแล้ว ฟางก็บอกกลับไป นิติก็ยิ้มรับค่ะ ก่อนจะแยกตัวออกไป ฟางก็เข้าบ้านทันที ฟางก็นั่งเสิร์ชหาข้อมูลขายบ้านที่ปายเพราะอยากจะไปอยู่ที่นั่น ฟางอยากจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เขาอยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเต็มที ฟางก็นั่งหาข้อมูลแล้วนั่งเหม่อเป็นระยะ จนพูฟมาถึง ทำอะไรอยู่อะ พูฟก็ถามขึ้น เมื่อเดินเข้ามาหาเพื่อนรัก พร้อมกับถุงใส่ของกินอีกนิดหน่อย หาดูบ้านที่ปายน่ะ มึงมาก็ดีแหละ มาช่วยกูดูหน่อย เราต้องมีขึ้นไปดูด้วยตัวเองแล้วตัดสินใจอีกทีด้วยนะมึง ฟางก็บอกกับเพื่อนของตัวเอง พูฟก็เลยมานั่งดูกับฟาง เฮ้ยมึงอันนี้น่าสนใจนะ บ้าน2ชั้น 2ห้องนอนมีบริเวณบ้านด้วย ราคาขาย 800,000 กว่า ต่อรองได้ เราลองโทรไปถามก่อนดีไหม ถ้าโอเคเราก็ค่อยๆขึ้นไปดูตัวบ้านจริงๆกัน พูฟก็ชี้ให้ดูประกาศในเว็บขายบ้าน ฟางก็พยักหน้ารับค่ะ ก่อนจะโทรไปตามหมายเลขที่ทิ้งไว้ในเว็บ ฟางก็พูดคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรง เลยทำให้สบายใจเลยว่าไม่ต้องเสียค่านายหน้า เมื่อพูดคุยกันสักพัก ฟางก็เปิดลำโพงให้พูฟฟังด้วย เอาไงดีมึง จะขึ้นไปดูวันไหน ฟางก็ถามพูฟ พรุ่งนี้เลย เพราะเราสองคนไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว พูฟก็บอกออกมา เพราะเขาเองก็อยากไปดูที่อื่นเร็วๆไปอยู่ที่อื่นเร็วๆเหมือนกันนะคะ เมื่อตกลงกับพูฟเรียบร้อยแล้ว ฟางก็บอกทางเจ้าของบ้านไปว่าจะขึ้นไปดูบ้านพรุ่งนี้ โดยที่ฟางกับพูฟจะนั่งเครื่องบินไปแต่เช้า แล้วรบกวนให้ทางเจ้าของบ้านมารับที่สนามบินปาย เพราะฟางกับพูฟจะต้องต่อเครื่องที่เชียงใหม่ไปปาย ส่วนเวลาฟางจะแจ้งกับเจ้าของบ้านเอาไว้แล้วจะโทรบอกอีกทีหลังจากที่จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ดีว่ะ เจ้าของบ้านคุยง่ายดี พูฟก็พูดขึ้น เพราะเจ้าของบ้านมีสามีเป็นชาวต่างชาติและกำลังจะย้ายไปเมืองนอก ก็เลยจะขายบ้านไปเลย พรูฟก็จัดการจัดแจงดูตั๋วเครื่องบินค่ะ และจองเรียบร้อย ฟ่างก็โทรแจ้งเจ้าของบ้านถึงเวลาที่จะต้องไปละ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ถ้าไปแล้วไม่ถูกใจค่อยดูที่อื่นสำรองไว้เลยละกัน ฟางก็บอกออกมาเพราะเขาก็มีที่สำรองไว้อยู่แล้วด้วย พูฟก็ตอบรับค่ะ ก่อนจะล้มตัวลงนอนบนโซฟา วันนี้มึงเอาเงินไปคืนพี่เคนว่าไงบ้างวะ พูฟก็ถามด้วยความอยากรู้ ทำให้ฟางนิ่งไปนิด ก็ไม่ได้ว่าอะไร มึงอย่าพูดถึงเขาเลย กูกับเขาไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว ฟางก็บอกออกมาเสียงแผ่ว เพราะยิ่งพูดถึง ฟางก็ยิ่งคิดถึง เพื่อนเขาที่ชื่อชามาตามหามึงด้วยนะ ฟางก็พูดกลับไป พูฟได้ยินก็นิ่งไปนิด มึงได้บอกเขาหรือเปล่าว่ากูไปไหน พูฟก็ถามกลับไป ไม่อะ กูรู้ว่ามึงไม่อยากจะให้เขารู้ใช่ไหมวะ ฟางก็ถามขึ้น พูฟก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เราไปเริ่มต้นใหม่กันดีกว่าเนอะ มึงจะทำอะไรที่นั่นบ้างอะ เรามาเริ่มคิดกันเลยดีกว่า พูฟไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของชาอีกเช่นเดียวกันค่ะ สองเพื่อนรักก็คุยกันเรื่องทำขนมขาย เมื่อต้องย้ายไปที่ปาย และแล้วเวลาก็ผ่านไป1อาทิตย์ค่ะ ฟางกับภูก็ขึ้นไปดูบ้านที่ปายแล้วถูกใจไม่น้อยเลย พอพูดคุยกับเจ้าของบ้านถูกคอก็ได้ส่วนลดมาอีกนิด เขาก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนั้นในทันที และทำเรื่องโอนชื่อมาให้ฟางเรียบร้อย ฟางก็จ่ายเงินเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ภูฟไปย้ายของบางส่วนจากคอนโดของตัวเองมาไว้ที่บ้านทอมเช่นเดียวกันนะคะ ฟางก็โทรบอกศิลป์เพื่อนของนิติเรื่องรถที่จะขนย้ายไปที่ปาย ศิลป์ก็คิดราคาพิเศษให้นะคะ พร้อมกับนัดแนะวันที่จะขนของย้ายเข้าบ้านใหม่ของฟาง ตลอดทั้งอาทิตย์ฟางไม่เคยแม้แต่จะเจอหรือได้ยินเสียงเคน ฟางคิดว่าเรื่องระหว่างเขากับเคนมันคงจบไปแล้วจริงๆ มึงสองคนจะทิ้งกูไปแล้วสินะ ทอมก็โอดครวญออกมาเมื่อฟางกับพูฟบอกกำหนดการที่จะย้ายไปปายให้กับเพื่อนได้รับรู้ เอาน่า ไว้มึงกับไอ้หยงอยากไปเที่ยวก็ไปหาพวกกูได้ พูฟก็บอกกลับมา ส่วนฟางก็นั่งยิ้มอ่อนๆ สีหน้าของฟางก็ไม่สดใสเหมือนก่อนนะคะ ยังมีท่าทีเหมือน คือแบบเหมือนคนอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะพยายามฝืนร่าเริงและยิ้มแค่ไหน แต่คนใกล้ตัวก็มองออกค่ะว่ายังไงมันก็ไม่ได้สดใสอยู่ดี แต่ไม่มีใครทักหรือว่าพูดอะไรสะกิดใจอะไรนะคะ เพราะพอรู้ว่าเพื่อนของตัวเองเป็นอะไรแน่ๆแหละ ก็เลยไม่อยากมีใครอยากจะพูด งั้นเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวข้างนอกกัน เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง ถือว่าฉลองการย้ายบ้าน ฟางก็พูดขึ้นยิ้มๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะได้กลับมากรุงเทพอีกเมื่อไหร่ ไปกินในห้างละกัน ไม่อยากจะไปร้านข้างนอกเท่าไหร่ กลัวยาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงาน ยงก็เสนอขึ้น ทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ ในระหว่างที่รอเพื่อนเตรียมตัวจะไปกินข้าวที่ห้าง ฟางก็เลยโทรหาน้าของตัวเองค่ะ เพื่อถามไถ่ถึงแม่ของเขา หลังจากที่จ่ายหนี้ให้แม่ไปแล้ว ฟางก็ไม่ได้กลับไปที่บ้านของตัวเองอีกเลย และไม่ได้โทรไปหาแม่อีกด้วย ว่าไงฟาง เสียงของน้าฟางก็ดังขึ้น น้าตุ่นสะดวกคุยหรือเปล่าครับ ฟางก็ถามกลับไป คุยได้ เป็นไงบ้างเรา น้าของฟางก็ถามกลับด้วยความเป็นห่วงหลานชาย ก็ดีครับ น้าตุ่นผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อย ฟางก็พูดเกริ่นขึ้น อะไรหรอ น้าของเขาก็ถามกลับมา ผมรบกวนน้าไปบอกแม่ทีนะครับ ว่าต่อจากนี้ผมจะโอนเงินให้แม่เดือนละ 9,000 ให้แม่เขาไปจัดสรรค่าใช้จ่ายเอาเอง แล้วจะไม่มีการให้เพิ่มใดๆทั้งสิ้น แล้วผมก็จะไม่ตามใช้หนี้ให้อีกแล้ว ฟางก็บอกกับน้าตัวเองกลับไป ที่ฟางไม่โทรหาแม่ตัวเองโดยตรง เพราะไม่อยากให้แม่รู้เบอร์ของเขา และถ้าคุยกันก็ไม่พ้นต้องทะเลาะกันอยู่ดี แม่คงโวยวายใส่แน่ๆ และฟางเองก็ไม่อยากจะทะเลาะด้วย ฮึฮึ ดี แม่แกจะได้คิดเป็นบ้าง น้าของฟางก็พูดขึ้นอย่างพอใจ ถ้าเขามีอะไรด่วน ผมต้องให้เขาฝากน้าตุ่นโทรมาบอกผมนะครับ อย่าให้เบอร์ผมกับแม่ไปนะ ฟางก็บอกย้ำ เข้าใจแล้ว น้าของฟางก็ตอบรับออกมา แล้วผมก็ฝากน้าดูแม่ด้วยนะ เขาอยู่คนเดียว ผมอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้หรอก เพราะเดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่เหนือแล้ว ฟางก็พูดเสียงแผ่วถึงแม่ของตัวเอง และเขาก็ คือแบบเขาจะร้ายใส่ คือไม่ว่าแม่จะร้ายใส่เขาแค่ไหน แต่เขาก็เป็นห่วงแม่อยู่ดี ได้สิ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีอะไรนะจะโทรบอกเราละกัน ฟางรู้เรื่องไอ้แท็กไหม น้าตุ่นก็ถามกลับพร้อมด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ทำให้ฟางชะงักไปนิด เรื่องอะไรเหรอครับ ฟางก็ถามกลับไปแบบไม่เต็มเสียงนัก ก็เมื่อ3 วันที่แล้ว มันโดนอุ้มไป มีรถตู้สีดำขับมาจอดที่หน้าอู่มันเลย แถมยังบุกไปลากตัวมาในบ้านเลยนะ น่ากลัวมากคนแถวนั้นไม่มีใครกล้าช่วยเลย น้าตุ่นก็เล่าออกมาทำให้ฟางตกใจไม่น้อยค่ะ จริงเหรอครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฟางก็ถามกลับ ตามประสาคนที่รู้จักกันถึงแม้ว่าแท็กจะทำเรื่องเลวๆกับฟางไว้ก็ตาม เมื่อเช้ามันถูกหามมาโยนหน้าบ้านมันน่ะสิ สะบักสะบอมเลยล่ะ คนที่บ้านมันรีบพาส่งโรงพยาบาล ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง สงสัยมันจะไปเหยียบเท้าใครเข้าละมั้ง ยังดีที่ไม่ถูกฆ่าทิ้งนะ คนที่บ้านมันนะเขาก็แจ้งความนะ แต่ดูเหมือนตำรวจเองก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยสักเท่าไหร่ น้าตุ่นก็เล่าออกมาทำให้ฟางสงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าแท็กอะไปมีเรื่องกับใคร ถึงได้โดนขนาดนั้น แต่อีกใจก็รู้สึกโล่งและสะใจลึกๆ เพราะมันอาจทำให้แท็กไม่มาวุ่นวายกับเขาอีกสักพักใหญ่ๆแน่นอน อ๋อนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกแล้ว งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ รบกวนน้าบอกแม่ด้วยนะครับ ฟางก็พูดขึ้น เมื่อจะวางสาย ได้สิ ดูแลตัวเองด้วยนะ น้าของเขาก็พูดกลับมาค่ะ ก่อนจะวางสาย ฟางก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ พอดีกับที่เพื่อนๆน่ะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เพื่อนรักทั้ง4คนก็เลยนั่งรถของพุฟไปที่ห้างด้วยกัน โดยเลือกที่จะกินฟูจิ ตอนนี้ฟางก็คืนเงินเพื่อนๆไปหมดแล้วเหมือนกัน จ่ายค่าบ้านก็เหลือเงินอยู่อีกประมาณ 700,000 ฟางอาจจะเก็บเงินก้อนนี้ไปต่อทุนทำขนมขายที่ปาย ค่าบ้านที่เขาจ่ายไป พุบบอกว่าจะให้ค่าเช่าฟางเป็นรายเดือนไป เพราะเขาถือว่าฟางคือถือว่าตัวเองไปอาศัยกับฟางด้วย ตอนแรกฟางจะไม่เอา แต่พุบไม่ยอม บอกว่าถ้าฟางไม่รับพุบจะไปเช่าบ้านที่อื่นอยู่ ฟางก็เลยต้องรับเอาไว้
ก่อนได้ไหมวะ
พุบก็พูดขึ้น เมื่อเดินเข้ามาในห้างแล้ว เพื่อนๆก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกันค่ะ พุบ ทอม ยง เดินเข้าห้องน้ำไปส่วนฟางยืนเล่นมือถืออยู่ข้างนอก มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเข้าออกห้องน้ำเป็นระยะ แต่ฟางก็ไม่ได้สนใจนะว่าใครเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ เสียงทุ้มที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นทำให้ฟางตัวเย็นวาบ ก่อนจะเงยหน้ามองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาตอนนี้ เคนเองก็ไม่คิดว่าจะมาเจอฟางที่นี่เหมือนกัน คือเขาพาแก้วไปทำธุระและจะแวะมาทานข้าวที่นี่ ช่วงที่เคนมารอแก้วที่หน้าห้องน้ำ เขาไม่คิดจะเจอฟางยืนอยู่ค่ะ ฟางก็มองหน้าเคนด้วยสายตาสั่นๆ ความคิดถึงความโหยหามันสุมอยู่ในอก แต่ฟางก็พยายามที่จะควบคุมสีหน้าและท่าทางของตัวเองเอาไว้นะคะ ไม่ให้อีกฝ่ายได้เห็นและรับรู้ถึงความอ่อนแอของฟาง มาทานข้าวครับ ฟ่างก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ แต่สายตาก็ไม่อาจจะละไปจากใบหน้าของเคนได้ ฟ่างแปลกใจไม่น้อยเลยค่ะ ที่เห็นสภาพของเคนไม่เหมือนทุกครั้ง ไรหนวดที่เขียวขึ้น ใบหน้าที่ซูบลงนิดหน่อย บ่งบอกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นัก ฟ่างไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่อาทิตย์เดียวที่ไม่ได้เจอกัน เคนจะดูเปลี่ยนไปขนาดนี้ แต่ใช่ว่าจะเป็นเคนคนเดียวที่เปลี่ยน ฟ่างเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน มากับใคร เคนก็ถามกลับอีกด้วยน้ำเสียงที่เข้มๆนิดๆ ดวงตาของเขาเหมือนกับจะตัดเพ้อ แต่ฟ่างก็คิดว่าตัวเองคงมองผิดไป เพื่อนครับ ฟ่างก็ตอบแค่นั้นค่ะ พอดีกับที่เพื่อนๆของฟ่างออกมาจากห้องน้ำ พูฟก็รีบเดินมาหาฟ่างทันทีเมื่อเห็นว่ามีใครยืนอยู่ด้วย มีอะไรหรือเปล่าวะฟ่าง พูฟก็รีบถาม เคนก็มองเพื่อนๆของฟ่างแล้วก็ลอบถอนหายใจออกมาค่ะ ที่ฟ่างมากับเพื่อนจริงๆ ไม่มีอะไร พวกมึงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ฟ่างก็หันไปถามเพื่อนๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฟ่างตั้งใจแล้วว่าจะตัดใจจากเคน เพื่อนๆของฟ่างก็ตอบรับออกมา ขอตัวนะครับ ฟ่างก็หันไปพูดกับเคนค่ะ แล้วทำท่าจะเดินเลี่ยงไป แต่ข้อมือ บางก็ถูกเคนจับเอาไว้ก่อน อยู่คุยกันหน่อยไม่ได้หรือไง เคนก็ถามขึ้น ฟ่างก็มองหน้าเคนด้วยความไม่เข้าใจ เราไม่มีอะไรจะต้องคุยกันแล้วนี่ครับ ฟ่างก็ตอบกับเสียงนิ่ง แต่ในใจของเขามันกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงค่ะ ฟ่างอยากจะเดินหนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด และเมื่อได้ยินคำพูดของฟ่าง เคนก็กัดฟันกรอด จนเผลอบีบข้อมือของฟ่างแรงไปนิด ฟ่างก็เบ้หน้าออกมา เจ็บ ฟ่างก็พูดขึ้นพร้อมกับสะบัดข้อมือของตัวเองออกจากมือของเคน คุณคิดจะทำอะไรเพื่อนผมไม่ทราบ พูฟก็รีบดึงฟ่างออกห่างจากเคนอย่างรวดเร็ว ฉันแค่อยากจะคุยกับเพื่อนของนาย เคนก็ตอบกลับไป แต่มันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ ขอตัว พูฟก็บอกย้ำ แล้วพาฟ่างเดินออกมาทันที เพื่อนๆของฟ่างก็รีบตามออกมาเช่นเดียวกัน เคนก็ยืนมองฟ่างที่ไม่หันหลังกลับมาเลยสักนิด เคนเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เสียงของหญิงสาวก็ถามขึ้น เมื่อเดินออกมาเจอเคนยืนอยู่ เคนก็หันไปมองแก้วก่อนจะส่ายหน้าไปมา ไปกินข้าวกันเถอะ แก้วอะ ต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะ เคนก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง แต่ในหัวของเขาตอนนี้มีแต่ใบหน้าของฟางลอยเต็มไปหมด มึงว่ากูซื้อของกลับไปทำกินที่บ้านดีกว่าว่ะ มึงกูว่าซื้อของกลับไปทำกินที่บ้านดีกว่าว่ะ ยงก็พูดขึ้นนะคะ ทำไม ปุ๊บก็หันไปถามเพื่อนตัวเอง ยงก็มองไปที่ฟางที่หน้าหม่นลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเพื่อนๆทั้งสามคนก็รู้ดี กินกันที่นี่แหละ พวกมึงจะได้ไม่ต้องเก็บจานล้างด้วย ฟางก็พูดขึ้นมาค่ะ เพราะรู้ว่าเพื่อนเป็นห่วงเขา ซื้อของกินไปกินที่บ้านดีกว่าไหมมึง ซื้อเครื่องดื่มก็ไปกินด้วย กินที่บ้านเมาก็จะได้นอนกันเลยไง ทอมก็พูดออกมาอย่างขำๆเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เออ กูเห็นด้วยว่ะ พูฟก็บอกออกมาอีกคน แต่พวกมึงอยากกินฟูจิ ฟางก็บอกกลับมา เปลี่ยนไปทำสุกี้กินกันดีกว่าวะ ยงก็เสนอรายการอาหารใหม่ พูฟกับทอมก็พยักหน้ารับ ฟางได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ตามใจพวกมึงแล้วกัน ความจริงกูอะยังไงก็ได้นะ ถึงจะเจอกับเขาก็ไม่เกี่ยวอะไรกันอยู่แล้ว ฟางก็บอกออกมาเพื่อให้เพื่อนๆสบายใจ เพื่อนสามคนก็มองหน้ากันไปมา ไปกินที่บ้านนั่นแหละ กูอยากแดกเหล้า ทอมก็ส่งท้ายไง เมาส่งท้ายไงมึง พรูฟก็สรุปให้ ก่อนที่จะพากันไปซื้อของสด เพื่อกลับไปทำกินกันที่บ้านค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปยังลานจอด ฟางและเพื่อนๆก็เห็นเคนเดินเคียงคู่กับหญิงสาวมานะ ฟางก็เม้มปากนิดๆพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ เพื่อนๆของฟางก็ไม่พูดอะไรหรือตอกย้ำอะไรนะ ทุกคนก็พากันกลับบ้าน ออด เสียงออดหน้าห้องพักของโรงแรมทำให้เคนที่นอนนิ่งอยู่ที่โซฟาลุกไปเปิด ก็เห็นชากับหินยืนอยู่ สภาพมึงกับไอชานี่ไม่ต่างกันเลยนะ หินก็พูดออกมาอย่างนึกขำ เมื่อเห็นสภาพของเคน เคนก็มองไปที่ชาที่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ ก่อนที่จะเดินเข้ามาด้านใน เคนก็เดินกลับไปนั่งที่โซฟาเหมือนเดิม ชาก็มานั่งที่โซฟาอีกตัว มาทำอะไรกัน เคนก็ถามขึ้น หลังจากที่ไปส่งแก้วอะที่ร้านแล้ว เขาก็กลับมาที่ห้องพักนะคะ สักพักใหญ่ๆแล้ว เพื่อนๆก็มาถึงนี่แหละ มาดูสภาพมึงนี่ไง พอดีโทรไปชวนไอ้ชา มันก็เลยมาด้วย หินก็บอกกลับมาค่ะ ก่อนจะมองเพื่อนทั้งสองคนสลับกันไปมา เพราะทั้งคู่มีท่าทีเหมือนหมดอาลัยตายอยากสุดๆ แดกเหล้าไหมมึง หินก็ถามขึ้น เขากับเคนก็ชากับเคนก็พยักหน้ารับพร้อมกันเลยนะคะ <laughs> มึงโทรลงไปสั่งพนักงานได้เลยให้เอาขึ้นมาให้ เคนก็พูดขึ้น หินเลยโทรลงไปสั่งพนักงานโรงแรมทันทีค่ะ มึงได้เข้าบริษัทบ้างหรือเปล่าวะ ไอ้เคน หินก็ถามขึ้นอย่างข้องใจ เวลามีประชุมก็เข้า เดี๋ยวอีก2 วันต้องไปคุยงานที่สิงคโปร์ด้วย เคนก็บอกกลับมา เพราะเขาเลื่อนงานมาหลายครั้งแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปลุยงานอีกครั้ง ตอนนี้เขาเลื่อนงานอย่างเดียว เพราะจะอยู่กับฟ่าง เอ้ย ตอนนั้นเขาเลื่อนงานอย่างเดียวเพราะว่าจะอยู่กับฟ่างอะนะ สภาพแบบนี้เนี่ยนะ หินก็ถามขำๆ เดี๋ยวกูจัดการเองแหละนะ เคนก็ตอบกลับมา ก่อนจะมองไปที่ชา วันเนี้ยกูเจอคนที่มึงตามหาด้วย เคนก็พูดขึ้น ทำให้ชา มองหน้าเคนทันที พูดป่ะนะ ที่ไหน ชาก็ถามกลับทันที ที่ห้างไปกินข้าวกับเพื่อนๆ เคนก็บอกออกมา ชาก็กัดฟันเล็กน้อย ช่างแม่ง คิดว่ากูอยากจะเจอนักเหรอวะ ชาก็สบถออกมาอย่างหัวเสีย โถโถไอ้ชา ปากบอกไม่อยากเจอแต่สีหน้ามึงไม่ใช่วะ หินก็แกล้งแซวกลับไป เงียบไปเลยไอ้หิน เดี๋ยวถีบซะหรอก ชาก็ว่าเพื่อนแบบไม่จริงจังนักหรอกนะ ที่พวกมึงสองคนมีสภาพแบบเนี้ย เพราะเด็กที่ชื่อฟ่างกับภูมิอะนะ หินก็ถามออกมาตรงๆ เกี่ยวอะไรกับหมอนั่น เคนก็ถามกลับมาเสียงขุ่น เหมือนไม่อยากจะยอมรับต่อหน้าเพื่อนๆค่ะ ว่าตัวเองคิดถึงเรื่องของฟ่างอยู่ แล้วมันเกี่ยวหรือเปล่าล่ะ หินก็ถามย้ำกลับไป กูงานเยอะไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องอะไรไร้สาระหรอกนะ เคนก็บอกกลับมาเสียงขุ่น หินก็ยกยิ้มที่มุมปากอย่างนึกขำค่ะ ที่เห็นเพื่อนของตัวเองทำตัวเป็นเด็กๆที่ไม่ยอมรับความจริง เออ กูเชื่อมึง ส่วนเรื่องไอ้คนที่ชื่อแท็กอะนะ จัดการเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ นี่สภาพมัน มันสัญญาแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับเด็กฟ่างอีก แล้วก็คอยดูกันต่อไปละกัน ส่วนเรื่องที่มึงให้สืบต่อ ตอนเนี้ยรอข้อมูลสรุปอยู่ หินก็พูดขึ้นพร้อมกับส่งมือถือให้เพื่อนดูรูปที่ทางคนที่เคนจ้างไปจัดการแท็กให้ดู เคนก็หยิบมาดูก่อนจะยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ สมน้ำหน้ามัน ขอบใจมึงมาก เคนก็พูดขึ้นอย่างสะใจ สักพักเครื่องดื่มที่โทรสั่งก็ขึ้นมาส่ง ไอออฟมันไปไหน เคนก็ถามถึงเพื่อนอีกคนค่ะ ติดสาว หินก็ตอบกลับสั้นๆยิ้มๆ เคนก็พยักหน้าเป็นอันรู้กันค่ะ ก่อนจะชงเหล้าแล้วนั่งดื่มไปด้วยกัน แล้วเรื่องแก้วว่าไงวะ ชาก็หันมาถามเมื่อนึกได้ ไปฝากท้องแล้ว ที่บ้านเขารับรู้กันแล้วล่ะ แก้วบอกพ่อแม่ไปแล้ว เคนก็ตอบกลับด้วยท่าทีนิ่งๆ แล้วจะแต่งเมื่อไหร่วะ ชาก็ถามกลับมาอีก ไม่แน่ใจอะ พ่อแม่แก้วคงไปดูฤกษ์ก่อนละมั้ง เดี๋ยวแก้วก็มาบอกเองแหละ เคนก็ตอบกลับไปแบบไม่ใส่ใจ แล้วนั่งดื่มเหล้ากันต่อ ตัดมาที่ฝั่งของฟางบ้างนะคะ ตอนแรกดูเหมือนของไม่เยอะนะครับ แต่ที่ไหนได้เต็มรถเลย ฟางก็พูดขึ้นเมื่อเห็นของที่จะย้ายไปที่ปายถูกลำเลียงขนขึ้นรถคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ในวันรุ่งขึ้น ก็มีของพรูฟด้วยไม่ใช่เหรอ นิติก็ถามขึ้น ฟางก็พยักหน้ารับ วันนี้เขากับพรูฟจะเดินทางไปปายค่ะ โดยที่เพื่อนรักทั้งสองคนจะขับรถล่วงหน้าไปก่อน แล้วให้รถขนย้ายตามไปทีหลัง เพราะฟางกับพรูฟจะไปทำความสะอาดและเตรียมบ้านให้เรียบร้อยก่อน ของจำเป็นบางอย่างก็เอาไว้ท้ายรถของพรูฟ พี่คงไปส่งไม่ได้ แต่เอาไว้พี่จะไปหานะ นิติก็พูดขึ้นพร้อมกับขยี้หัวของฟางเบาๆ ฟางก็ยิ้มรับก่อนจะโผล่เข้ากอดนิติ ขอบคุณพี่นิติมากนะครับ พี่เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดของผมเลย ฟางก็บอกนิติออกมาจากใจ นิติก็ยิ้มอ่อนๆพร้อมกับลูบหัวฟางเบาๆ ฟางก็เป็นน้องที่รักมากของพี่เหมือนกัน ดูแลตัวเองดีๆนะครับ มีอะไรก็โทรหาพี่ได้นะ นิติก็บอกกลับมา ฟางรู้สึกได้ว่านิติไม่ได้คิดเกินเลยกับเขาแล้ว ฟางก็ผละออกมาจากอ้อมกอดของนิติพร้อมกับส่งยิ้มให้ เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วล่ะ พรูฟก็เดินเข้ามาบอกกับฟาง ขับรถดีๆนะพรูฟ นิติก็กำชับอีกคน พรูฟก็ตอบรับออกมาก่อนที่ฟางกับพรูฟจะเดินไปลาเพื่อนๆทั้งสอง ที่วันนี้ยอมลางานครึ่งวันเพื่อจะมาส่งเพื่อนรักทั้งสอง ทั้งสี่ก็ล่ำลากันอยู่สักพัก ฟางกับพรูฟก็ขับรถเปิดกระจกโบกมือให้กับนิติและเพื่อนๆ ผมไปก่อนนะครับพี่นิติ ฟางก็ลานิติส่งท้ายอีกครั้งก่อนที่พรูฟจะขับรถออกไป ส่วนนิติก็จัดการกำชับเรื่องที่อยู่กับรถขนส่งให้อีกที พรูฟก็ขับรถออกมาด้วยหัวใจที่มันวูบโหวง ใจหายนะมึง พุฟก็พูดขึ้น เมื่อจะต้องย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ ที่ไม่คุ้นเคย แต่เราสองคนเลือกแล้วนี่ ว่าจะไป ฟ่างก็พูดขึ้นแบบเสียงแผ่วๆ ก่อนจะมองออกไปนอกรถ มองตึกราบ้านช่อง มองถนนหนทาง ห้างร้านในตัวกรุงเทพ เมืองศรีวิไลที่อยู่มานาน ด้วยสายตาหม่นๆ ลาก่อนนะกรุงเทพ ลาก่อนนะแสงสี แล้วจะกลับมาเที่ยวนะ ฟ่างก็พูดด้วยน้ำเสียงปกติ ลาก่อนนะครับ คนที่ผมรัก ฟ่างก็พึมพำประโยคสุดท้ายอย่างแผ่วเบา ด้วยสีหน้าที่หม่นลงอย่างชัดเจน ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ตอนที่ 25 แล้วนะ สนุกไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เคนจะรู้ใจตัวเองตอนไหน รวมถึงอิตาชาด้วยค่ะ มารอดูกันนะคะว่า ตอนต่อๆไปจะเป็นยังไง แต่รับรองว่าสนุกขึ้นเรื่อยๆทุกตอนจนกระทั่งถึงตอนจบแน่นอนจะไม่มีแผ่วบอกเลย เจอกันคลิปหน้า